นี่มันมีรถอบาย รถอบาย ข่อยไปไสคือบ่เห็นพี่น้อง มาหาเห็ดจ้าพี่น้องจ๋า เห็ดอันนี้แหม เห็ดลม ข่อยว่า เห็ดลม ขาลายๆ นั่นจ้ะพี่น้อง หลายหลายกับเห็ดหูหนูขาวจ้ะ ไปเบิ่งพี่น้อง ถ้ามักก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ คนที่กดแล้วก็ขอบพระคุณเด้อจ้า วันๆ ก็เลาะแต่ป่านี่แหละจ้ะพี่น้อง ข่อยมักป่า มักเห็ด มักธรรมชาติจ้ะพี่น้องเอ๋ย มักอันใดก็ทำอันนั้น แม่นบ่จ้ะ <laughs> เฮ็ดตามเจ้าของอะ ที่เจ้าของมักอันละพี่น้องเนาะ อันป่าทางพี้พี่น้อง เห็ดลมหลายหลายจ้ะ ทางพี้เห็นบ่จ้ะ ไป ไปต่อ ไปพี่น้อง พี่น้อง ไป พาไปจอบเห็ด เฮ้ย คือจั่งจอบกบนี่แหล้วเจ้าเอ้ย ไป นี่ นี่ข่อยได้มาส่ำนี่แล้ว ส่ำเนาะ อันใส่ตะกร้าน้อยจ้ะ ไป พี่น้อง อู้ พี่น้องนี่ล่ะ นี่แม่ พี่น้อง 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 พี่ เห็นไหม เมิ่งเกิ่งเม่งเก่ง ขาใหญ่ๆ อันนี้ดอกจุ่มๆ มันจ้ะพี่น้อง เอาดอกจุ่มๆ มันเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนทางนี้ เอาดอกจุ่มๆ มันก่อนเนาะ เนี่ย นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ข่อยตัดจังซี่เลยนี่ มันคือไม้เลยพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ เขาบอกว่าเอาไปเฮ็ดป่นซุปกินแหมจ้ะ ข่อยมักกินอยู่ซุปเห็ด แต่ข่อยสิเฮ็ดบ่เป็นนี่ บุ้ย เห็ดเผิ้ง เอ้ย บ่แม่น เห็ดลมขาลาย เขาว่าจั่งซี้พี่น้อง ข่อยว่ามันแม่น ข่อยก็เก็บติ มันกรอบๆ พี่ เอ้ย อันนี้ตุ๊ปุพี่น้องกำลังเกิด เอาไปเลยนี่ พี่น้อง มา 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 เฮ้ย มันก็กินได้อยู่เด้ เขาจั่งเก็บเนาะ เจ้าว่าบ่พี่น้อง พี่ เอาดอกใหญ่ๆ นี่มันเฒ่าแล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ มันบานจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยว เอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ อื้อ บ่แม่นข่อยย้านหนอน ข่อยย้านสเนกเกอร์ โอ้ย นี่ ดังโปะโลด อู้ ดอกมันใหญ่คือซุปแซ่บนะจ๊ะเนาะ บาดใหญ่ส่ำหญ้าข่อย เอาไปกางฮ่ม <laughs> พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ พุ่นนะ ใหญ่แฮงเนาะ โพดโพ เอาไปยำเขาว่า เอ้ย บ่ยำนะ เอาไปอันเฮ็ดอันนั้นกินแล้ว ข่อยมักอยู่พี่น้อง เอาไปอันนี้กิน ซุปกับป่นเห็ดนี่ข่อยมักกินแจ่ว มันแซ่บเนาะ ไปจ้ะ ไปต่อ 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 เฮ้ย ป่านี่แม่ เป็นตาย่างเด้ โอ้ย พี่น้อง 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 เห็ดจุ่มกุ้มจิ้มจิ้ม บ้า กำลังเกิดพี่น้อง นี่แม่ข่อยออนซอนมัน ข่อยออนซอน โอ้ย ตะกร้าก็น้อยๆ หนึ่ง สิ เฮ้ย ไปเมืองไทยก่อนสิเอามาใหม่นี่ ตัด อย่าเว้าหลาย โอ้ย อันนอน อันนั้นกินหมดแล้วพี่น้อง ตามไป ตามไป หาไป หาไปเลยจ้าทุกคน เอา อันนี้ก็กินหมดเลยนี่ อันหอยทากใหญ่ อู้ อันนี้พี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ นี่แหม เอ้ย ม่วนเป็นบ้าอยู่ผู้เดียวดอกข่อย <laughs> คนมักม่วนเนาะ คนมักม่วนเข้าป่า ม่วนคือเก่า เฮ็ดจั่งใดก็ม่วนจ้ะ บ่ม่วนก็เรื่องของเจ้าติ แม่นบ่จ้ะ มักจั่งใดก็เว้าจั่งซั้นจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องจ๋าดูสิ งามมาก ตัดเลย นี่ ว้าย เนเกอร์กินเนี่ย นั่นน่ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ มันมีหอยทากกินอยู่ หลายหลาย หอยทากน้อยทางนี้ คันหม่องข่อยอยู่หอยทากใหญ่จ้ะ นี่ งามเนาะจ้ะเนาะ หลายคักป่านี่ เต็มตะกร้าอาญะ ตะกร้าซ้ำนี่ก็สิเต็มตัวเนาะ จะว่าบ่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ หักเลย อู้ หักเปาะ นี่เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ นี่ เห็ดล้มขาลาย เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ มันคือมาหลายคักแท้พี่น้อง มันกำลังเกิดตุปุติปิจ้ะพี่น้อง ไป เอ้ย เต็มตะกร้าซ้ำนี่ บ่ไปหลายเด้อ กินคนเดียว แม่นบ่จ้ะ เอาไปหน่อยๆล่ะ มันกำลังสิเกิด เฮ็ดตะเปาะแตะแปะอยู่ มันกำลังพุดๆเกิดๆอยู่พี่น้อง โอ้ เห็ดอีหยังนั่นง่อยอยู่เทิงอันต้นไม้ หลายคัก ไปพี่น้อง ไปหาต่อ มันมีหลายอยู่จ้ะ โอ้ พี่น้อง <laughs> ข่อยอ่อนซ้อนหม่องนี้แหม ป้า ข่อยกำลังว่าสิหนีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหม นี่แหม สามเงานี่แหม เออ พี่น้อง พี่น้อง อ่อนซ้อน มันเขิน มันเขิน พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เฮ็ดตุปุติปิ ผุ่น ทางผุ่นก็มีจ้ะ ป้า <laughs> โอ้ ฟินเลย ฟินเวอร์ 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 พี่น้อง มันหลายแฮง บัดเธอ จัดการเลยจ้ะ มันกำลังเกิดพี่น้อง นี่ อ้าย นี่แหม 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 นี่กำลังเกิด อ้าย หลายแฮงพี่น้องเอ้ย เอ้ย คือมืดแต่บาดนี้ เออ หลายคักพี่น้อง เบ้ย ดิเตะเอากับพองนั่นพี่น้อง เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง ฮ่าฮ่า ดาริ่งดูคุณบู อู้ย หลายแฮงพี่แม่ เนี่ย ฟิน อู้ ตัดเลยจ้ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ สวยๆ งามๆ โบ โพดโพพี่น้องเอ้ย มามามา <laughs> มันหลายแฮง เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เออ พี่แม่กำลังเกิด หอยทากกิน นี่ ดู ดอกจุ่มๆ ดอกบาน เอาถิ่มนะพี่น้อง ให้อันนั้นมันกิน โอ้ย เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เบิ่งติแหละนี่ นี่เอาดอกน้อยมันไว้พี่น้อง นี่ จุ่มหนึ่ง เสียงรถ เขาตัดต้นไม้เนาะ นี่ โอ้ย <laughs> หลายโพดพี่น้องเอ้ย เอาดอกจุ่มๆ มันดอกพี่น้องนะจ๊ะเนาะ นี่แม่พี่น้องเบิ่งติแหละนี่ ไอ้หอยทากกิน สเนกเกอร์มันกินนี่ ส่ำนี่พี่น้องเนาะ ไปต่อ <laughs> ม่วนหลายพี่น้อง <laughs> ทางพุ่นก็สิหลายละอ่อนทางพี่น้อง เพราะอะไรพี่น้อง มันเต็มตะกร้าแล้วจ้ะ มันหลาย ส่ำนี่นะจ๊ะเนาะ เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวสิละจ้ะพี่น้อง คนมักม่วนไปไสกะม่วนจ้า ถ้ามีหมู่ มีหมู่แฮ่งสิม่วนกว่านี้จ้ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูก ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณนะจ้าที่ติดตามแล้ว ไปหม่องใหม่ก่อน ไปพ้อเห็ดอื่นก่อนพี่น้อง เอาหมดทุกอย่างจ้ะพี่น้องข่อย คนมักเนาะ คนมักอันนี้แหม เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะจ้า บ๊ายบาย ไปหม่องใหม่จ้า